ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่า สบาย แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ เบาๆ สบายๆ ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องทำใจให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ให้เยือกเย็น ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ต้องคลายความผูกพัน ใจจะได้รวมได้ง่าย หยุดนิ่งนุ่มได้อย่างง่ายๆ แล้วก็นำใจกลับไปสู่ที่ตั้งศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดอย่างง่ายๆ ที่ศูนย์กลางกาย ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ได้จำง่ายๆอยู่บริเวณกลางท้องนะ สำหรับผู้มาใหม่ ให้ทำใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ แล้วก็นึกถึงบุญทุกบุญที่ เราได้ทำผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าบุญที่ เราทำทางโลก สงเคราะห์โลก หรือบุญในทางธรรม ที่ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้นนะจ๊ะ นึกถึงบุญทุกๆบุญ ด้วยใจที่เบิกบาน ที่แช่มชื่น ว่าเราได้เกิดมาในชาตินี้เนี่ย เราไม่ได้ประมาทในการดำเนินชีวิต ให้นึกถึงบุญทุกๆบุญดังกล่าว ด้วยใจที่เบิกบานที่แช่มชื่น นึกถึงบุญที่เราทำได้ อย่างง่ายๆและปลื้มมากที่สุด ก่อน และเดี๋ยวความปลื้มนี้ก็จะได้ไปดึงโดดบุญ ทุกๆบุญที่เราทำผ่านมาเนี่ย จะมารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ จะใสใส บริสุทธิ์ ดวงบุญนี้เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่เราเป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า บุญนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว ทั้งในมนุษย์ ในเทวโลก ในปรโลก ล้วนต้อง ใช้บุญทั้งสิ้น สู่เทวโลกก็อาศัยบุญ ที่เราได้สั่งสมเอาไว้เนี่ย บุญญาธาตุนี่สำคัญทีเดียว จะบรรลุมรรคผลนิพพานก็ต้องอาศัยบุญ ที่กลั่นจิตให้บริสุทธิ์ จนกระทั่งสว่างไสว ในกลางกาย คราวนี้เราก็นึกถึงบุญ นึกด้วยใจที่นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆนึกอุทิศบุญนี้ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่บรรพบุรุษบุพการี หมู่ญาติของเราผู้ที่เป็นที่รักของเรานั่นนะ ที่ลาจากโลกนี้ไปแล้วนะจ๊ะ นึกอุทิศบุญนี้ ไปให้ท่านเหล่านั้น ที่ท่านมีทุกข์มากท่านก็จะได้ทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็จะได้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็จะได้มีสุขมาก ที่มีสุขมากอยู่แล้วก็จะได้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆให้นึกถึง ชื่อภาพ หน้าตาตัวท่านหรือรวมๆไป นึกไปอย่างนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ทำความรู้สึก เหมือนตัวของเราเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น ดวงบุญของเราก็ขยายใหญ่ขึ้น ครอบคลุม ตัวของเรา ขยายใหญ่ขึ้น ครอบคลุม สมาชิกภายในบ้านของเรา หรือผู้อยู่ที่ข้างเคียง ให้ทุกคนได้รับกระแสทานแห่งบุญนี้ และทำให้เกิดความบริสุทธิ์และความสุขขึ้นมาในใจ ให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน ที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานของชีวิต ให้ทุกคนสุขกายสบายใจ ให้ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้มีความรักและปรารถนาดี ซึ่งกันและกัน และเราก็อธิษฐานจิต ด้วยอานุภาพแห่งบุญทุกบุญดังกล่าว กระทั่งบุญที่เราได้ เจริญสมาธิภาวนา ให้ร่างกายเราแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุขัยยืนยาว ให้ครอบครัวอบอุ่น ก็อธิษฐานกันไปอย่างนี้ นะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัญยังพลัง อรหันตานัญญเตเชนะระคังบันทามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต